ขึ้นภูค่ะ วันนี้เรามาดูเห็ดไผ่ เห็ดไผ่หรือเห็ดซางค่ะ มาค่ะ เรามาดูเห็ด เรามาดูเห็ดซาง เห็ดไผ่ค่ะ ว่าจะเจอไหม ไปค่ะ ว้าว พี่น้อง ดูค่ะ งามมาก มีเยอะด้วยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ มาพี่น้อง มาดู มาดูเห็ดซาง มาค่ะพี่น้อง มาดูเห็ดซางหรือเห็ดไผ่ ว้าว โอ้ย เยอะมากเลย ดูสิคะ เต็มเลยค่ะ สวยมาก มาค่ะ เรามาเก็บเห็ดกัน หมานๆ นะคะ วันนี้หมานๆ เห็ดหลายค่ะ เห็ดซางมักออกทีหลังค่ะ